เป็นห้างแย้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ห้างแย้ห้างแย้ห้างแย้ครับ นี่ห้างแย้ครับ ดอกเริ่มโรยแล้วข้ออย่างเดียว พี่ต้องการฝนไหมเนี่ย
ไม่ต้องการครับชุดนี้
ครับฝนอย่าเพิ่งมานะครับข้อกำลังเป็นห้างแย้อย่าเพิ่งมานะครับดอกกำลังบาน
<laughs> ผลมานี่ ร่วงเลี่ยมเลยครับเนี่ย
นะครับเนาะคึมมาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้รุ่นบนยอดนั้นมันเป็นไข่ไก่แล้วอ่ะ
มันเป็นสองชุดครับ
โอ้
ได้ขายเรื่อยๆครับ ก็ถ้าใช้ขั้นเทพก็จะเขียวพันนี้ครับไล่ผู้อุ้มก็เขียว
ไอ้
สุขภาพคนปลอดภัยใช้เกษตรขั้นเทพไง
พันนี้ครับ
ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน เกษตรขั้นเทพให้ความสำคัญ อยากให้เกษตรกรร่ำรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เกษตรขั้นเทพพาพี่น้องเกษตรกรมาอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นเทปที่2นะครับที่เราถ่ายทำอยู่ที่ปาระอูอำเภอแก่งกระจานเพชรบุรีนะครับวันนี้เราอยู่ที่ตำบลป่าเด็งนะครับวันนี้เราตามดูทุเรียนนะครับแต่ที่เราเดินมานี่ก็คือเงาะอันนี้ก็คือมะละกอนะครับความสมบูรณ์ที่นี่ก็สมบูรณ์นะครับสามารถปลูกพืชได้หลายชนิดแต่วันนี้เราจะพาไปดูทุเรียนป่าระอูนะครับที่เป็นทุเรียนขึ้นชื่อนะครับว่าที่นี่เขาเริ่มทำทุเรียนมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำแล้วได้ผลผลิตแบบไหนทุเรียนจะออกไหมเป็นอย่างไรแบบไหนไปติดตามรับชมกันครับ
แวดล้อมสุขภาพคนปลอดภัยใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน
เจอแล้วนะครับพี่เอี้ยง พี่เอี้ยงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตชมทุเรียนป่าระอูสวนพี่เอี้ยงหน่อยครับ
ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างพี่ดอกเกลื่อนหมดเลยอ่ะ
มันก็ออกหลายชุดนะครับ
โอ้อากาศมันเปลี่ยนใช่ไหมเห็นที่นี่เขาว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง
ครับ
มันเป็นไงบ้างมาร้อนจัด
มันร้อน กลางวันร้อน กลางคืนหนาว
<laughs>
มัน
ฝนปะ
ฝนมีมั่ง แต่ว่ามีมาเรื่อยๆ
มีไม่มาก ครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือรุ่นหางแย้นะครับหางแย้แล้วได้ข่าวว่าพี่เอี้ยง เก็บผลผลิตไปมั่งแล้วนี่ลูกใหญ่
ครับ
มีหลายรุ่นเลยอ่ะ
มี อยู่3รุ่นครับ
อันนี้รุ่นเท่าไข่ไก่
หลักๆ
นะครับที่กำลังตูมกำลัง เป็นมะเขือพวงนะครับสามรุ่นเลย นะครับครับท่านผู้ชมนี่ทุเรียนป่าระอูนะครับอยู่ตำบลป่าเด็งเนาะพี่
ครับผม
ป่าเด็งนะครับพี่เอี้ยง ทำทุเรียนมาเนี่ยที่เราปลูกมาเนี่ยเอานับคร่าวๆก็พอเพราะเราไม่ได้จริงจังมาก
ครับ
กี่ปีแล้วนะต้นเนี่ย
ต้นนี้ประมาณ10ปีครับ
โหไม่จริงจังแล้วครับท่านพี่เอี้ยงพาผมไปดูต้นอื่นเลยถ้า10 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้โหนี่ก็10 ปีแล้วพี่
ครับ
โอ้แสดงว่าป้าละอูนี่เขาปลูกทุเรียนมานานแล้วเนี่ย
10 ปี นานแล้วครับ
โอ้ เขาก็เหมือนทางโซน ระยองทางจันทร์ทางตราดเลยนะ
ครับผม
นี่ครับต้นทุเรียนป้าละอู นะครับที่เราเดินนี่ไม่ใช่เดินนี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับมันมีลูกแล้วเขาคัดแล้วอันนี้ครับอันนี้ น่าจะได้2รุ่นเลยรุ่นเดียว
อันนี้ก็มีรุ่นเดียวครับ
อ๋อ
ดอกไม่มีครับ
ดอกไม่มี
แล้วก็ต้นนู้นเป็นดอก
อันนี้โอ้มีไร่ฤดูเลยในแปลงเดียวของพี่ยังไง
ครับ <laughs>
โอ้มะละกอนี่แขกนวลปะ
ดำเนินครับ
โอ้ทุกถ้วยนะ
ครับ
มันอยู่ใกล้ต้นทุเรียนเราด้วยนะมันเลยสวย เกี่ยวเปล่าไม่รู้ โอ้โหครับท่านผู้ชม นี่ รุ่นนี้คือรุ่นห้างแย้ รุ่นไข่ไก่ก็มีโอ้โหเรียกว่าที่นี่จริงๆแล้วมันแสดงว่าอากาศมันมาตลอดเลยพี่เอง
ครับผม
ไม่งั้นดอกมันไม่ออกไล่รุ่นเลยใช่ไหม
อากาศมันเย็นมาประมาณ 3-4 เดือน
เมื่อกี้เรา ไปส่วนคุณอุ้มมานะครับคุณอุ้มบอกว่าข้างบนเนี่ยประมาณ15 องศา นะครับท่านผู้ชมดูนะครับดอกนะครับอันนี้ทุเรียนจังหวัดเพชรบุรีนะครับอำเภอแก่งกระจาน ตำบล บาเดงนะครับ นี่ยังต้นนี้ก็ดกเหมือนต้นนู้นเลย
ครับดกเหมือนกันครับ
อันนี้ใช้เกษตรขั้นเทพมานานเท่าไหร่แล้วพี่
มาประมาณรู้จักกับ
ครูอุ้ม
ครูอุ้มประมาณใช้มาประมาณ2 ปีแล้วครับ
โอ้2 ปีแล้วทำไมไม่เอิ้นบอกกันมั้งอะพี่ นะครับท่านผู้ชมอันนี้อีกรุ่นหนึ่งนะนี่รุ่นมะเขือพวงนะครับท่านผู้ชมมะเขือพวงก็ขึ้นโหเป็นระยะดีมากเลยนะ โอ้โหโชะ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 เลยอย่างเงี้ยนี่รุ่นมะเขือพวงนะครับท่านผู้ชมถ้าเกษตรกรมือใหม่ก็ดูนะครับนี่อย่างเงี้ยพวงเงี้ยไว้ได้หลายลูกนะครับเนี่ยเพราะงวงมันใหญ่นะครับ ส่วนมากที่ป้าเด็งเนี่ยการแต่งลูกยังไม่เก่งเนาะ
ไม่เก่งครับเพิ่งจะ
นะครับเพิ่งจะเรียนรู้กันนะครับอันนี้เป็นห้างแย้แล้วครับท่านผู้ชม
เรียนรู้
นี่ห้างแย้ห้างแย้ห้างแย้ครับ นี่ห้างแย้ครับ ดอกเริ่มโรยแล้วข้ออย่างเดียว พี่ต้องการฝนไหมเนี่ย
ไม่ต้องการครับชุดนี้
ครับฝนอย่าเพิ่งมานะครับเขากำลังเป็นห้างแย้อย่าเพิ่งมานะครับดอกกำลังบาน
<laughs> ผลมานี่ ร่วงเลี่ยมเลยครับเนี่ย
นะครับเนาะคึมมาแล้วครับท่านผู้ชม นะครับนี่ก็เป็นมะเขือพวงโอ้รุ่นบนยอดนั่นมันเป็นไข่ไก่แล้วอ่ะ
มันเป็น2ชุดครับ
โอ้
ได้ขายเรื่อยๆครับ
โหนะครับท่านผู้ชม ขึ้นน้ำนี่สวยนะเนี่ยน้ำเนี่ยดูดิครับ นี่ประคับประคองแต่ว่าขั้วมันใหญ่นะพี่นะ
ครับ
เนี่ยขั้วใหญ่ เมื่อปีที่แล้วออกแบบนี้ไหม
ปีที่แล้วมันก็ออกน้อยกว่านี้หน่อยครับอากาศมัน ไม่ได้ครับปีที่แล้ว
โอ้เนี่ยไอ้ลูกนี่ลูกนี้สวยเนี่ย ห่วงเนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้งวงมันสวยนะครับท่านผู้ชมงวงมันใหญ่สามารถเอาไว้สองลูกได้นะครับเนี่ยงวงมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวลักษณะลูกมันก็จะใหญ่เหมือนกันนะครับ ไปดูต้นทางนู้นต่อ มันก็ออกคล้ายๆกันหมดเลยนะ
ครับ มันมีชุดนี้ชุดแรก
นี่ชุดแรก
ใหญ่กว่าเพื่อน
นี่ก็ประมาณครึ่งกิโลได้แต่มั้งเนี่ยนะ
ครับ
น้ำถ้วยนะพี่นะ
ครับ
ตอนที่ไอ้ลูกที่ค่ายถ้วยไหม
มันก็พันนี้ครับ ลูกก็ทรงสวยหนามเขียว
น้ำเคี่ยว ของคนอื่นเคี่ยวแบบดีป่ะ
ก็ถ้าใช้ขั้นเทพก็จะเขียวพันนี้ครับไล่จะไล่ครูอุ้มก็เขียวพันนี้
ไอ้ พูดจาดีมากเลยครับท่านผู้ชมบอกว่าใช้เกษตรขั้นเทพแล้วน้ำเคี่ยวนะครับขอบคุณมากเลยครับอันนี้เชียร์กันป่ะพี่
ไม่เชียร์ครับ
เรื่องจริงไหม
ใช้เรื่องจริงครับ
นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือทุเรียนที่ เป็นเท่ากำปั้นมือนะครับทุเรียนจังหวัดเพชรบุรีนะครับป่าละอูนี่ขึ้นชื่อมากนะครับทุเรียนป่าละอูนี่ถ้าใครได้ชิมแล้วจะต้องขึ้นมา
อันนี้
อยากกินอีกอะครับ ขนาดผมมาบ่อยผมยังไม่เคยได้กินเลยเพราะว่าหนึ่งมาช่วงมีดอก
ครับ
สองมาช่วงลูกขนาดนี้พอเขาจะตัดกันนะครับมาไม่ทัน
มาไม่ทันหมดชิปแล้วครับ
หมอจิบ พี่ได้ติดตามไหมทางโซนระยองจันทร์ตราดเขาบ่นกันนะว่าโอ้ทุเรียนทำยากมากมังคุดก็ทำยาก
ก็ ไม่ค่อยได้ดูข่าวครับ
เพราะเราอยู่ข้างบน
ข่าวไล่เราอยู่ใน สวนตามสวนไม่ค่อย
แล้วสัญญาณยังไม่มีเลยครับท่านผู้ชม
สัญญาณยังไม่มี
สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับที่นี่ ไปทางไหนต่อหรอพี่อันนี้เราดูยัง
ยังไม่ได้ดูครับต้นนี้ก็
อ้าวโอ้ต้นนี้ก็สวย
พอมีมั่ง
คุยเพลินครับท่านผู้ชม พอมีบ้างของพี่เขาดูดิ นี่ครับลูกเป็นระยะเลยครับพอมีบ้าง นี่ก็นี่คัดไว้แล้วสวยมากเลยระยะได้เลยเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชมดูดิ พอมีบ้างนะเนี่ยพอมีบ้างของพี่เขา ก็มีสองรุ่นเหมือนเดิมรุ่นข้างบนรุ่นมาใหม่ รุ่นนี้ก็กำปั้นมือ ออกทุกต้นนะ
ครับออกทุกต้น
โอ้ต้นน้อยของพี่นะที่ว่ามีน้อยมันไม่น้อยหรอกมั้งที่อื่นเขายังไม่มีดอกเลย นะครับนี่
นี่มันก็สองชุดเหมือนกันครับ
สองชุดเหมือนกันก็ตีว่าอากาศที่นี่มา อากาศมันขึ้นมาสองรอบเนาะ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ออก สองรุ่นเหมือนกันทุกๆต้นเลยครับไปต่อครับพี่ยัง ออกคล้ายๆกันหมดครับ สังเกตน้ำก็จะสวยเหมือนกันโอ้มีลูกใหญ่ด้วยพี่ยัง
แล้วก็ต้นนี้มันตัดลูกไปแล้วครับเหลือ ที่
อันนี้ตัดได้วันไหนอ่ะตัดได้วันนี้ป่ะ
ตัดไปแล้วครับนี่มันเหลือที่มันยังไม่แก่ครับ
อ๋อ นึกว่าตัดได้วันนี้เลยจะได้ซื้อกลับไปเลยเนี่ย
ชุดนี้มันตัดไปแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมหน้ามันสวยนะเนี่ย นี่ครับ หน้ามันสวย นึกว่าตัดได้วันนี้อีกนี่ต้นเนี้ยที่พี่บอกว่าตัดไป50 ลูกนะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมเนี่ยรอยตัดนี่
นี่ มันเหลือยังไม่แก่ดีครับ
นี่รอยตัดไปแล้วเนี่ย มาไม่ทันตามเคยแต่ก็มีรุ่นห้างแย่ด้วยเนี่ย
มีครับ
โอ้ตัดไปเลี้ยมเลยนะรอยต่อตัดเลย อดเลยครับท่านผู้ชมไม่ได้ชิมตามเคยไปต่อครับ ไปต้นไหนอีกอะพี่
ต้นนี้ดูยังครับต้นนี้ก็ยังไม่ได้ดู ต้นนี้ก็มีมั่ง มีห่างๆ
มีมั่งมีห่างๆโอ้โหเลือลูกมันนะพี่แม่ค้าไม่ยอมตัด
ครับ
แสดงว่ามันยังไม่สุก
มันยังไม่สุก
เราก็อดตามเคยนะครับท่านผู้ชมมาไม่ทัน ตัดไปเมื่อ ตัดไปมาดๆเลยครับมาไม่ทัน นี่ครับเขาบอกว่าต้นนี้ก็มีน้อยดูครับน้อยของเขา นะครับ นี่ครับส่วน ของพี่เอี้ยงนะครับอยู่ป่าเด้งนะครับก็ครูอุ้มก็แนะนำนะครับให้ใช้ผลิตภัณฑ์เนาะ
ครับผม
ตอนแรกไปเห็นของครูอุ้มก่อนหรือว่าครูอุ้มมาบอกคุยให้ฟัง
ไปเห็นครับ
ไปเห็นส่วนเขา
ครับแล้วก็ถามเขาว่าใช้เกษตรขั้นเทพ
ก็ อ๋อ
เลย อยากลองมั่งเลยซื้อต่อเข้ามา
ครับ ก็ลอง
ก็ใช้มาจนทุกวันนี้แหละครับ
นะครับก็ใช้ประมาณ2 ปีเนาะจากที่เอาผลิตภัณฑ์มาจากครูอุ้ม
ครับ ครับ
โอ้มะละกอต้นเนี้ยพี่ มันล้มนานยังเนี่ย
ล้มนานแล้วครับปล่อยมันไว้ครับ
โอ้โหครับท่านผู้ชม ดูเหมือนมันจะตายแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันให้ผลผลิตลูกสวยมาก
ติดดินครับไม่ต้องสอย
ติดดินไม่ต้องสอยครับใครจะตำส้มตำก็มาปิดไปได้เลยโอ้โห สุดยอดเลย โอเคท้ายรายการแล้วพี่เอี้ยงผมก็รบกวนเวลาพี่เอี้ยงมาพอสมควรนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังแต่งลูกแต่งดอกทุเรียนกันด้วย
ครับ ครับ
ก็ประมาณ2 ปี
ครับ
นะครับที่พี่เอี้ยงมาดูแลในส่วนของตัวเองแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เกษตรขั้นเทพ
ครับ
ข้อท่ามนิดนึงเพราะว่า เราใช้จากการที่เราไปเห็นของคนอื่น ทีนี้เราจะถามว่า เวลาใช้ปุ๊บความเปลี่ยนแปลงของทุเรียนที่เราเคยทำมาไม่เคยใช้เกษตรขั้นเทพกับใช้เกษตรขั้นเทพความที่มันต่างกัน
ต่างกันมันก็มันใช้ขั้นเทพมันเขียว
ครับ
แล้วมันก็ให้ผลผลิตดก
ครับ
แล้วก็ มันเป็น2ชุด3ชุด มันยังไงอะมันดีอะ
ครับก็คือในสายตาของเราก็ปีก่อนแต่ว่าปีนี้มันให้ดอกมาเป็นนี้ชุดสองชุดแต่ว่าคือมันดีกว่าเดิม
ครับ ครับ ครับผม
นะครับต่อท่านผู้ชมครับเพราะว่าหนึ่งช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนนะครับการที่ทำทุเรียนให้ออกชุดเดียวมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราสังเกตเราซ่าเราก็ทำเหมือนกันฉีดเหมือนกันนี่การให้น้ำอะพี่ให้น้ำตลอดไหม
ครับ ตลอดวันเว้นวันครับ
วันเว้นวันเพราะว่าดินมันชื้นอยู่เนาะ
ครับ
ครับข้างบนก็
แล้วมันกลางวันมันร้อนจัด
วันร้อนจัดก็จริงๆแล้วทุเรียนมันคาดน้ำไม่ได้เนาะ
ครับ
ครับบางท่านที่อดน้ำทุเรียนไว้นะครับพยายามลดน้ำแล้วก็ฉีดเกษตรขั้นเทพต่อเนื่องไหม
ต่อเนื่องครับ
ครับฉีดต่อเนื่องไปก็จะได้ผลผลิตแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นดอกขึ้นหางแย้หรือเป็นการขึ้นหน้ามขึ้นทรง
ลูก
โอเคไหมพี่ในสายตาพี่
โอเคครับ
นะครับใน การที่ดูแลต้นไม้หรือต้นพืชที่เราปลูกนะครับถ้าต้นสมบูรณ์แล้วนะครับท่านผู้ชมเขาจะให้ผลผลิตเองเนาะ
ครับ
จากห้องเราเนี่ยสินค้าเกษตรขั้นเทพเนี่ยบางคนเห็นดอกยกดกอย่างนี้มันไม่ใช่ตัวเร่งดอกนะกว่าพี่เอี้ยงจะฉีดให้ดอกมันออกนี่ก็ฉีดต่อเนื่องมาเรื่อย
ต่อเนื่องมาเรื่อยครับ
แล้วพอมันออกดอกแล้วมันเป็นยังไงมั่งความรู้สึกเรา
ก็เห็นดอกก็ดีใจครับ
นี่ครับนี่คือคำของพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะครับเวลาเห็นดอกเห็นผลผลิตเนี่ยต้องดีใจให้เหนื่อยไหมพี่
หายเหนื่อยครับ
นะครับถ้าใครอยากจะได้ผลผลิตแบบนี้นะครับก็ลองเอาสินค้าเกษตรขั้นเทพลองเป็นตัวเลือกดูเนาะ
ครับผม
ครับ บางทีท่านต้องอยู่ที่การเปิดใจแล้วก็ทำตามในการเทคนิคของเกษตรขั้นเทพดูนะครับหนึ่งไม่มีอะไรมากรดน้ำปกติ
ครับ ครับ
ฉีดต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับดอกออกเองโดยที่ไม่ต้องไป
ครับ ครับ ไม่ต้องไปเปิดตาดอกไม่ต้องไปเร่งเลยครับ
เร่ง นะครับอันนี้เรื่องจริงไหม
ธรรมชาติครับเรื่องจริงครับ
จาก ในที่เราโฆษณาเราบอกแล้วไม่ต้องเร่งครับดอกออกเองจริงไหมพี่
จริงครับ
นะครับ เอาครับนี่อีกหนึ่งคำยืนยันนะครับวันนี้เราอยู่จังหวัดเพชรบุรีอำเภอแก่งกระจานตำบลป่าเด้งนะครับพี่เอี้ยงฝากพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามชมรายการเกษตรขั้นเทพอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรมือใหม่การทำทุเรียนหรือว่าทำมานานแล้ววันนี้เราใช้เกษตรขั้นเทพแล้วเรามีความประทับใจยังไงและอยากจะแนะนำ
ก็เปิดใจดูครับว่าเกษตรขั้นเทพมันใช้ดีครับ
ลดต้นทุนไหมพี่
ครับลดต้นทุนครับ
นะครับสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเกษตรกรลดต้นทุนได้เนาะ
ครับ
เราก็อยู่ได้อันนี้อันดับหนึ่งเลยสองลดต้นทุนได้แล้วต้องได้ผลผลิตด้วยเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับวันนี้ผลผลิตเราก็ได้ต้นทุนเราลดยัง
ลดแล้วครับ
โอเคครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับวันนี้ถามว่าดอกออกดกไหมจริงๆแล้วทุเรียนนะก็ออกประมาณนี้กำลังดีถ้าดกมากเกินไปก็
ต้นแย่ครับ
ต้นแย่นะครับแล้วทุกปีที่ปีที่แล้วก็ปีนี้ ปีไหนดกกว่ากันหรือพอๆกันก็จะ
พอๆกันนะครับปีนี้ก็ดกไปหน่อยมันเป็น2ชุดนะครับปีนี้
พอ มันเลยมองไม่ออกเนาะมันไม่ได้ออกมาพรวดเดียวนะครับเป็นต้องชุดอ่ะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์รายการเกษตรขั้นเทพติดตามรับชมกันไปว่าเกษตรขั้นเทพจะพาไปที่ไหนจังหวัดอะไรวันนี้ผมขอบคุณพี่เอียงมากครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน